มีข้อแม้ห้ามคิดลึกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆกันมาแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ล้างนงล้างหน้านะครับ หน้าก็ยังขี้ตาขี้ตาเขอะกันอยู่เลยนะครับ
ครั้ง
ข้างหน้า เอาใครใครเช็คดูตัวเองหน่อย แปรงฟันกันหรือยังครับ ลงเครื่องมา
แปรงทำไมแปรงทำไม
แปรงทำไมไม่แปรงเหรอ
แปรงทำไม
ใช้อะไรอ่ะ
ฮะก็เอานิ้วถูถู อุ้ย
อย่างนี้เลยครับ อย่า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 สอนอย่าสอนน้องเขาในในทางที่ไม่ดีพี่ น้องก็อยู่ข้างหน้า ชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องน้อง
น้องมิมนะครับน้องมิม
น้องมิม
วันนี้เด็กใหม่เด็กใหม่หลายคนนะครับต้องพยายามจำหลังๆนี่ใหม่เยอะเลยไอ้ไมค์มันเหมือนไมค์ไม่ออก
อ่าทำอ่า
ผิดผิดผิดด้านผิดด้าน
เล่นมุกก็ไม่บอก
อันนี้ไม่ใช่เรื่องโง่จริง อันนี้โง่จริงครับผม แล้วเราก็บอกเอ๊ะทำไมไมค์ไม่ออก ข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดรักกันจริงนี่เอาไปเผยแพร่ที่ไหนคลิปนี้นะอายเขานะครับ เฮ้ยพี่อย่าขำกันอย่างนี้สิ เออ วันนี้ครับดูสภาพแวดล้อมเมืองเขาก็น่าอยู่มากนะ มีใครเคยมาออสเตรเลียยังครับ เคยหรือยังครับ ไหนใครเคยมาแล้วยกแล้วมามาอีกอ่ะ
อ่าแล้วมาทำไมอีกอ่าแล้วมาทำไมอีก
โอ้ พี่พี่เอ๊ะพี่เอ๊ะพี่เอ๊ะใครอยากลุมครับใครอยากลุมเชิญครับ อ่า
มาอีกก็ดีแล้วค่ะ
อ่า ข้างหลังมองเห็นพี่เอ๊ะไหมครับ
ยืนอยู่นะ
มองไหมครับ
ยืนอยู่นะ
เดี๋ยวลงไปก็จะที่ชายหาดมีถุงทรายขายป่ะพี่ ไปซื้อมาต่อไง
สองโอ้โห เศร้าจังเลย
ต่อให้ยืนต่อให้ยืนแล้วตรงนี้ใครนั่งพี่นั่งใช่ไหมครับ
อ่าอ่าใช่ค่ะไม่พี่ยืน
พี่ยืนเหรอ
ต้องยืน
โอเคโอเควันนี้เรามาออสเตรเลียเราก็ต้องพูดแบบภาษาฝรั่งฝรั่งกันนิดนึงใช่ไหมครับผม
ใช่
พี่จานบอกใส่หัว สำเนียงใช้ได้นะความจริงอ่ะจริงเพราะว่าจบแบบเกิดตั้งแต่เกิดที่นี่ก็ไม่ได้พูดนานมากครับผมจนจน
ตั้งแต่เกิดที่นี่
เกิดที่นี่ครับผม
ตั้งแต่เกิดที่นี่นะ
มันผ่านผ่านไปบ้างก็ได้ผ่านผ่านไปก็ได้บางอย่างนะ Hello Hello ข้างหลังได้ยินไหม ความจริงอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
เอาแบบว่า lady gentleman
อ่า Are you okay? Are you okay? อ่า What's up เลยเหรอวัยรุ่นแบบว่า What's up เนี่ย ก็
I'm hot
I'm hot I'm hot
me too me too
I'm hot พูดเลยไม่ได้ก็
hot อย่าง เดียว
I'm hot I'm hot อะไรเงี้ยนะ
บอเป็นหยังบอเป็นหยัง
จะช่วยอะไรก็ได้ไหมสมมติแบบมีวิธีแก้ไหมพี่แบบฝรั่งเดินมาแบบพูดแบบอะไรกับเราเงี้ยแล้วเราต้องทำไงรู้ไหมครับ
บอกว่า
ฮะ เฮ้ยทะเลถึงแล้วเหรอ
โอเค
พี่เขาบอกพูดมากจะถึงทะเลแล้วโอเค
โอเค
thank you
โอเค thank you
โอเค thank you นะครับผมง่ายๆง่ายๆอ่าภาษาอังกฤษวันละคำ
ไม่มาว่า โอเค thank you เราคิดว่ามันชมเราค่ะ
thank you หลายหลายโอเคมีหลายหลาย
มันชมเราค่ะมันจะพูดอะไรก็แล้วแต่มันต้องชมเราแน่
มันต้องชมเราใช่ไหมสมมติถ้ามันด่าเราอ่ะ
ใช่ เราก็คิดว่ามันต้องชมเรา
ก็โอเค thank you หลายหลายอย่างเงี้ยมีเด้อด้วยหลายหลายเด้ออ่า
เดี๋ยวเราลองดูนะคะ
ถึงแล้วถึงแล้วนะครับ
อ่า
อันนี้อะไรเนี่ย